กับกฐินสามัคคีนะครับนะได้แน่นอนครับบุญกุศล เพราะว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ววันนี้เราก็ทำดีมาตลอดนะครับนะอุโบสถของเราก็ฟื้นไปเรื่อยๆนะครับนะ ปีหน้าเราก็คงจะได้เห็นนะครับ นะเมื่อคืนนี้อย่าลืมนะครับลอยกระทง นะครับลอยกระทงที่ ขนมจีนน้ำยา นะครับนะรองท้องก่อนก็ได้ถ้าไม่อยากเข้าครัว นะครับนะ อย่าลืมนะครับนะผ้าไตรของเรามีน้อยนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทหยอดตู้เลยครับหยอดตู้เลย นะครับนะส่วน อ้อยนั้นมัดละยี่สิบบาทนะครับ
ครับช่วงนี้นะครับก็ เตรียมพร้อมนะครับสถานที่พร้อมรถแห่แล้วแล้วก็ ช้างแห่นะครับสี่เชือกนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ก็กำลัง ดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ตำรวจบ้านอปพร
ตำรวจบ้านอปพรบ้านภาชีเรานะครับ
กู้ชีพ กู้ชีพกับร่วมกตัญญูประโคนชัย
ครับหน่วยกู้ชีพก็มาพร้อมนะครับ
นั่นแหละกู้ชีพใส่เสื้อยืดแขนยาว สะเลยแต่ที่นี่คือกู้
ครับช่วงนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมนะครับ พร้อมรถแห่แล้วก็ช้างนะครับสี่เชือก เพื่อที่จะเริ่มตั้งขบวนนะครับ ไปที่วัดภาชีวนารามนะครับ ครับวันนี้ก็จะนำขบวนโดยท่านนายกนะครับ
ว่าผมนะ ท่านนายกถ้าถ้าจะขึ้นช้างขึ้นในรถนะเพราะว่าช้างจะ
ท่านนายกวิชัยนะครับ จะนำแห่ขบวนช้างนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ รถแห่ของเราก็เป็นของคนบ้านภาชีเราเองนะครับตั้มซาวนะครับ มีการมีงานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับ ตั้มซาวมิวสิกนะครับ ครับช่วงนี้ก็กำลังเริ่มขบวนนะครับแห่ช้างพร้อมรถแห่นะครับนำโดยท่านนายกวิชัยนะครับ เชิญ เรียนเชิญท่านนายกครับ เชิญชวนพี่น้อง มาที่วัดภาชีด้วยครับ
ครับวันนี้ก็เป็น
มาท้าร่วมทำบุญ
งานบุญกฐินของวัดบ้านภาชีก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านภาชีได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีร่วมกันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ เรามี ทั้งรถแห่แล้วก็ช้าง
ครับ
ที่จะมา นำขบวน กฐินของเราไปทอดที่วัดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ขอเชิญเชิญทุกทุกท่านครับ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับสาธุชนทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญถวายกฐินนะครับที่วัดภาชีวรานามของเรานะครับ
ครับ
วันนี้นะครับมีหัวหน้านำทีมนะครับทีมเต้นนะครับ
ครับผมครับ
เพื่อที่จะร่วมทอดกฐินไปที่วัดภาชีวนารามนะครับ
ครับผมครับ
ไปพร้อมกับดารานักร้องของเราด้วยนะครับ ครับช่วงนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่ จะเริ่มออกแห่ไปที่วัดภาชีวนารามนะครับ นำโดยท่าน นายกวิชัยนะครับ ครับช่วงนี้ก็เริ่มขบวนแห่ออกได้แล้วนะครับไปที่วัดภาวัดภาชีวนารามนะครับ นำโดยท่านนายกวิชัยนะครับ
ด้วยจานด้วยด้วยจานด้วย ยกบายบายหน่อย
อายาเจริญบอกมือหน่อยอายาเจริญ
เขาว่าจะตังค์มึงไม่ได้ ไม่ได้ แต่เอาขึ้นได้ ขึ้นได้จ้ะ ไปถึงที่บ้านไปถึงที่วัดขึ้นได้ โอ้ขอเล่นหน่อยยายา ไม่กล้าขึ้นว่ะ กูก็ไม่กล้าขึ้นกูกูก็ตก เขากล้า เฮ้ยดูตาคนนั้นทาตรงทางตรงทาตรงเนี้ย เออเออยื่นกอดงวงช้างอยู่เนี่ย ไอ้งู ไปไปไปหาเรื่องแอร์ไปหาดิไปดิ เล่นกับช้าง คุณจะไปอยากไปเล่นรถแห่ เฮ้ยเราเสียงช้างอ่ะ เสียงว่ะ ไปเล่น พี่เราแห่ตรงนี้นะ
ใจเดียวต้องมานั่งเสียวของขาดผู้รำ
โดรเขาคนรูปหล่อบ้านหมอเขาไม่ใจดำแกคอยลืมคำน้องแค่เลยทำหัวใจ ดอนพุทธสุดโสภาพี่จะมารำไกลๆหวังม่วงควันใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับใจสระบุรี มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแดงเขาใส่เสื้อลายเขาให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีและเขารำอยู่ดีกับหนุ่มเมืองเดียววิหารแน่ใจเดียวต้องมานั่งเดียวของขาดผู้รำ รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถิดนางสามชื่อคนอื่นที่ได้เมื่อไรจะรำคู่ใครน้องเจ้ากันใจสระบุรี ในบรรยากาศรำวงกับพวกเราในช่วงแรกๆแล้วกันเนาะนะครับผม เอาส่งมอบความสุขความสนุกช่วงนี้ ให้แม่แม่รำกันก่อนเด้อ ใครบุกน้ำละข้ามลงพงไพร บุกน้ำละข้ามลงพงไพร มหาสามไว้หวังจะได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา เมตตา ฟังไว้เถิดสาว แม่แก้วตา เรื่องของที่สร้างรอการดา เรื่องโหที่การรอการมา ท่านมาจะมาวิวาเป็นสุขเกิน ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับไปยัง เจ้าภาพกองกฐินทุกกองรวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมแห่ในวันนี้ด้วยนะครับโอ้ ตามต่อกันไปนะครับผมในช่วงนี้เอาแบบย้อนยุคย้อนยุคกันก่อนเนาะ แต่ก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจละใส่บาตรรวมขัน ละชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ละพี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนาละน้องจ๋าคนดี ลาก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณีละหอมสักทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป ละพี่จากน้องไป น้องเอ๋ยจะได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ จะได้จะได้อาวรณ์ละพี่บวชเป็นพระ จะมาละบิณฑบาตโปรดเจ้า ละถ้าหากลงเยา ใส่เข้าพี่ก็จะให้พรละชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางงอนละขอลางามงอนปู่ช่วยทีช่วยทีติดวัดโพธาราม เอาแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนในบรรยากาศแรกๆแล้วกันเนาะนะครับอีกสักครู่พบกับศิลปะอีสานใต้ ไงแน่เมียนปรีแม่บ่อยคนเมียนเวียดนาไงแน่เมียนปรีแม่บ่อยคนเมียนเวียดนาบ้านจุ่มจุ่มใหญ่ตาตรงยืนตีมนองกระหม่อมแม่เบยตรงยืนตีมนองเอาข้างหน้าขยับหน่อยนะไปสนุกต่อที่วัดนะ เพราะว่าการสัญจรนะมันค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่าเป็นถนนหลักนะ ไงในโรงบอลนักกันนะทิตีทองยังไงยาในโรงบอลยังไงกรือว่าว่าว้าวกรือว่าว่าว้าวยังไงกรือว่าว่าว้าวไตรเดลบางเจ้าสบัดบางโยกโลนปนัน กระหม่อมนี่ยังไงสบัดบางโยกโลนปนันกระหม่อมมากีเอติดละอาโดยอากาศรดี กระหม่อมมากีเอติดยังไงละอาโดยอากาศรสบัดบางโยกโลนปนันกันเหยียดใครจันเจริญกระหม่อมนี่ยังไงกันเหยียดใครจันเจริญนี่ ฮึบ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  ขอเสียงคนจะถูกหวยหน่อยเร็ว เอาเวลาเดินนะเดินนะอยู่ข้างถนนนะ มายาวพระอาจารย์ เกาะเก้าเป็นกลมเหลือบ้านตะโมแก่เล่โก้ใจได้ครับ
รถแห่เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่ก่อนลูกโก้ก่อนรถแห่เขาได้
อาช่วงนี้แห่องค์กฐินรอบโบสถ์กันแล้วกันครับ สมสมพยายามได้ใจตาปฏิบัตินนอางจอดบางประสงค์สา สบายหมดน้ำอ้อยมาเรียก็ม้อยกำเรียบางเลียโอนตัวชาย ก็คนตะกเมงอโซนนัลจันดีอาโซละโซติงจันนาว่านันพลบางกำเรียสบายหมดน้ำอ้อยมาเรียก็ม้อยกำเรียบางเลียโอนตัวชาย ฮึบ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  อารมณ์แห่หันหัวไปทางโบสถ์เลยครับ นักร้องกับพัดคนดนตรีครับ ช่วงนี้เรียนเชิญนะทุกท่าน ให้องค์กฐินรอบโบสถ์ก็แล้วกันครับเรียนเชิญครับ เชิญเชิญ
อะไรให้ช้างไปแห่กฐินก่อนครับ ก่อนหมอดัลเติมเนจัดเติมดัลทำไมจำเรียบสัปตาใหญ่จะบาปบรัลกเนียบานโมจบมาจมแม่เอาออกปุเมียบานโมจบจมกเนียย่อให้กัดเส้นนาสรองอายื ตาโบเวยเนียงอาตั้งตรองกราวขนองเมืองโมเฮกันเส้นสระยืงโยบอนโรมกเนียโมเฮกันเส้นไงเน่มันเมียนสรามันเมียนเบียโมโยบอนโรมกเนียกันเส้นนาดัลลายืงมนา มันยาเนวมันกรา ยอดมาอ้อยละอาละอาจะพาโยบอนเนวโร เนีย อารมณ์อ้อยละอาละอาแม่เวยโยบอนเนวโรเนีย
มาดูเขมรลำ ได้มาพบคนงามชื่อสาวเลโอสาวเลบ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส อยากเป็นน้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าน้องเพลงไอพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
เวลา
นะครับ
ครับช่วงนี้เถ้าแก่ร้านสิริพรนะครับ
ที่มีโบสีแดงนะครับโบใหญ่ๆสีแดง
นำโดยเจ๊สิริพรซุปเปอร์มาร์ทแล้วก็
นะครับ
เถ้าแก่รักนะครับก็มาร่วมทำบุญถวายกฐินผ้าไตรนะครับ
ยังยังขาดอีก โบโบนี้โบเล็กครับโบนี้โบเล็กนี้โบใหญ่ มีโบใหญ่ๆ ครับนะมีโบสีแดงนะครับผ้าไตร
บอกว่าหนูหิวหนูหิว
นะที่มีโบสีแดงโบสีแดงใหญ่ๆนะครับ อืม ให้นำมาด้านบนศาลาด้วยนะครับมาเป็นไตร มาของท่านประธานอุปถัมภ์นะครับ ไตรผู้สวด
ยื่นได้ยื่นเลยยื่นเลย
ได้นะ
โอเคเอาเสร็จแล้ว
อ่ะยื่นเลย
ครับแบบทุกปัจจัยนะครับบริวารกฐินเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับมาวางไว้ด้านหน้าจะมีที่วางนะครับส่วนพระไตรอุ้มไว้นะครับ
อ่ะยื่นเลยยื่นเลย
พระไตรอุ้มไว้ครับเข้ามาข้างหน้าเลยพ่อมาข้างหน้าเลยครับมา Come on please เออ มาข้างหน้าเลยครับ
ยังร่วมสนุกต่อเรียนเชิญในทางด้านโรงเรียนก็แล้วกันนะฮะเราเล่นให้ถึงเที่ยงนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
ครับช่วงนี้ก็ ช้างนะครับกำลังถวายผ้าไตรนะครับ
ส่วนทางด้านพิธีทางนี้ก็เรียนเชิญครับ
ให้กับ พระนะครับ
ลูกมาเพลงหรือไงเนี่ย เออมือเออ ต้องจะไฟจริงโดนหนอเพลงก็โดยตีเดินมองกับเพลงบาน ซึ่งลูกองนี้ทำบาเพลงกับบาน
ครับต้นต้นต้นบริวารกฐินปัจจัยด้านหน้าครับในจะมีที่วางครับเรียนเชิญ
เพลงที่น้าเนี่ยคือเตรียมพร้อมมาเลย
เจสิริพรนะครับก็กำลังถวายผ้าไตรนะครับโดยผ่านช้างนะครับ
โอ้ยต้องเจอถึงมันเพลงเนาะ อันนี้มันเตรียมมาเลยจะพาโมยที่ยอดที่ทุกอ่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะฮะ
อืม เออ
สำหรับทาง
ไฟรุ่นเพลงตะบานนะ
รถแห่นะจะไปทำการแสดงต่อที่โรงเรียนถึง สิบสองนาฬิกาก็แล้วกันครับท่านใดอยากร่วมสนุกเรียนเชิญนะเพราะว่าทางวัดต้องทำพิธีต่อนะ
ครับใน วันนี้นะครับ มาในวันนี้ ทางด้านบุญกฐินวัดภาชีวนารามนะครับบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นะครับทางด้านวัดภาชี ได้รับความเมตตามาจากพระคุณท่านพระครู
ครับต่อไปก็เป็นเถ้าแก่รักนะครับ
วาปีอุดมธรรม นะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเขาโคกเขต
อยู่ที่อำเภอพยัคฆ์อีกหนึ่งสาขานะครับวันนี้ก็มาร่วมทำบุญนะครับ
เขตหนึ่งเขตสอง เขตสองนะครับ ด้วยพระคุณหลวงพ่อนะพระครูวาปีอุดมธรรมนะครับที่ปรึกษาเจ้าพิธี นะในส่วนของการ นะบูชาพระรัตนตรัยนะครับนะในส่วนของการถวายผ้ากฐินวันนี้นะให้แล้วเสร็จ
ก็ห้องความเสียงเนี่ย
นะเมื่อประกอบพิธีแล้วเสร็จแล้วก็
สูงซัมโบดแล้วนะเนี่ย จับดีๆเด้อตะลักเดี๋ยวเอ ล่มปิวนะ อ่าเลยครับ